1 นาทีกับกปถ.
กรมการขนส่งทางบกเผยปัจจุบันมีกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างกับประชาชนที่มาติดต่อราชการโดยรับอาสาดำเนินการเกี่ยวกับงานทะเบียนเป็นจำนวนมากโดยประชาชนที่มาติดต่อราชการสามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูลเพื่อตรวจสอบการดำเนินการด้านเอกสารหลักฐานขั้นตอนระยะเวลาตลอดจนค่าธรรมเนียมที่ใช้ในการติดต่อราชการด้านต่างๆของกรมการขนส่งทางบกได้จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อหากมีผู้ใดแอบอ้างอาสาดำเนินการด้านงานทะเบียนให้โดยเด็ดขาดหากประชาชนพบเห็นบุคคลใดมีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจหรือได้รับการติดต่ออาสาดำเนินการแทนสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีหรือโทรสายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม